สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำกิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ว้าวพอสมควรนะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรจะมีรายละเอียด อย่างไร เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ต้องบอกเบื้องต้นก่อนนะว่า ในส่วนของกิจกรรมนั้น อาจจะมีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์จีน นะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆให้ไปดูรายละเอียดที่ประกาศไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบอร์ดทางการของเซิร์ฟเวอร์หรือใน Discord ก็แล้วแต่นะ ก็ลองไปดูนะครับว่า มันมีกิจกรรมที่ผมกำลังจะพูดถึงหรือเปล่านะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะก็จะเป็น กิจกรรม หา ปลาทองหาปลาตะเพียนทอดนะครับขอเรียกง่ายๆอย่างนี้ละกันนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเมื่อผู้เล่นสะสม ไอตัวไอเทมกิจกรรมที่เรียกว่าปลาทองหรือปลาตะเพียนทอดเนี่ยนะครับครบแล้วเนี่ย ก็จะได้รับไอเทมพิเศษในกิจกรรมนี้นะครับ รวมถึงยังจะมีร้านค้าพิเศษด้วยนะให้ผู้เล่นได้ จับจ่ายซื้อของที่เป็นไอเทมพิเศษอีกเช่นกันนะครับ อ่ะเราก็มาดูทีละอย่างนะครับนะ ลำดับแรกมาดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตารายละเอียด ทั้งหมดของกิจกรรมนะครับนะมันก็จะแสดง ข้อมูลให้เราได้เห็นว่ากิจกรรมนี้จะมีรางวัลอะไรบ้างมีไอเทมอะไรบ้างนะครับนะ ในแท็บแรกไปแล้วแท็บที่2นะ แท็บที่2อันนี้นะครับก็จะเป็น กิจกรรมที่ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมได้นะ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็คือว่าให้ผู้เล่นเนี่ย ไปผ่าน dungeon นะครับ นั่นก็คือ Oracle Dungeon นั่นเองนะ เมื่อผ่าน Oracle Dungeon ระดับ 5 ระดับ 10 ระดับ 12 ระดับ 15 และระดับ 16 นะก็จะ ได้รับ ไอเทมนะครับปลาทอด ได้รับไอเทมปลาทอดมาเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อ ไว้แลกของรางวัลพิเศษในกิจกรรมนั่นเองนะ ส่วนกล่องอันนี้นะครับ ที่มีขาย1เซนี่นะก็จะเป็น ที่มีขาย1 BCC Coin นะก็จะเป็นบัตรโนรานการ์ดนะจำนวน 288 ใบนะครับนะ ถ้าใครอยากได้ก็กดซื้อเลยนะ เพียงแค่1 BCC Coin นะ ต่อมาก็จะเป็นร้านค้า Exclusive ร้านค้าพิเศษนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะ มันก็ จะมีจำหน่าย เหรียญ BCC นะ ไอเทมปลาทอดแล้วก็อะไรอีกว่า เดี๋ยวกดดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ ในส่วน ขอเรียกว่าเป็นกล่องละกันกล่องของขวัญ BCC Coin นะครับนะ ที่ราคา 648 หยวนนะก็จะมี รางวัลที่เป็นไอเทม BCC Coin นะครับ328นะ328 BCC Coin นะแล้วก็จะมี ไอเทมปลาทอดอีก80 ตัวนะครับ นอกจากนี้รางวัลพิเศษนะอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นไอเทมรถเข็นนะครับที่เป็นสัตว์ขี่ตัวนี้นะ เป็นหมีลากรถเข็นนะคุณสมบัติของมันนะครับก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่บวก 25% นะถ้าอยู่ในเมืองก็ บวกเพิ่มอีก 25% นะครับ ปลดล็อกเนี่ยจะได้รับเป็น Max HP บวก 90 นะ ต่อมาก็ กล่องไอเทมกล่องของขวัญราคา 328 หยวนนะครับ ก็จะได้รับ BCC Coin นะ328 BCC นะ แล้วก็ไอเทมปลาทอดอีก 40 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล่อง 128 หยวนนะ ก็จะได้รับ BCC 128 หยวน แล้วก็ไอเทมปลาทอด 15 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 68 หยวนนะ ก็จะได้รับ 68 BCC Coin แล้วก็ไอเทมปลาทอด 8 ตัวนะครับ นอกจากนั้นผู้เล่นสามารถเติม BCC Coin เนี่ยเพื่อ ซื้อ ไอเทมพิเศษ ได้ในร้านค้านะครับ กล่องอันแรกนะก็จะเป็นกล่องสุ่มการ์ดมั้งนะ กล่องสุ่มการ์ดนะครับ นี่ก็จะเป็นบัตรแลกการ์ดนะ บัตรแลกการ์ด พิเศษนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อมาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรแลก ไอเทม พิเศษนะครับนะ บัตรแลกไอเทมพิเศษถ้าใครอยากได้ก็ ต้องมาซื้อกล่องสุ่มตรงนี้นะครับนะ อันต่อมาอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแลก ไอเทมพิเศษอีกเช่นกันนะครับนะก็จะมีไอเทมต่างๆมากมาย ยังไม่หมดยังไม่หมด อันต่อไปอันนี้ ก็เป็นบัตรไว้แลกไอเทมส่วนปีกนะครับไอเทม wing อันสุดท้าย ก็จะเป็นกล่อง gift box นะครับ กล่อง gift box ในนี้มีอะไรก็น่าจะเป็น กล่องสุ่มบัตรแลก การ์ด นะครับแล้วก็บัตรแลก ไอเทมพิเศษนะที่เปิดให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าถ้าผู้เล่น เปิดกล่องสุ่มครบ300กล่องเนี่ยจะได้รับ กล่องพิเศษตัวนี้ทันที1กล่องนะ อันต่อมา ก็จะเป็นกล่อง ปลาทอดนะครับไอเทมภายในก็จะมีไอปลาทอด5ตัวมั้งที่เราจะได้รับนะ แล้วก็จะมีหินสีฟ้าด้วยนะครับนะ หินสีฟ้าที่เราต้องสะสมเอาไว้แลกบัตร ป๊อปแมวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ สะสมตัว น่าจะเป็นบัตรสุ่มการ์ดนะครับ บัตรสุ่มการ์ด ก็จะมีโอกาสสุ่มได้การ์ดตามนี้นะครับนะ กล่องต่อมา อันนี้กล่องอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็มีกล่องพิเศษด้วยนะ กล่องพิเศษที่จะได้รับก็จะเป็น หินนะครับเมื่อกี้นะ หินสีทอง หินผลึก ชาโดนะครับ หินตัวนี้ แล้วก็ตัวไอเทมเอาไว้แลก เอาไว้สะสมแลกไอตัว relic นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ์ดนะ ก็จะมีโอกาสได้รับอุปกรณ์หรือไอเทมตามนี้นะครับสำหรับกล่องนี้นะ อันต่อไปนะ ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ น่าจะเป็นกล่องสุ่มบัตรตีบวกส่วน armor นะครับนะ ก็จะสุ่มตั้งแต่บวก4ถึงบวก15นะ และกล่องหนึ่งก็จะเป็นบัตรสุ่ม บัตรกล่องสุ่มบัตรตีบวกนะครับที่เป็นส่วนอาวุธนะ ก็จะมีตั้งแต่บวก4ถึงบวก15อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าพิเศษนะครับนะ ต่อมานะ ก็จะเป็น ร้านค้าที่ใช้แลกรถเข็นนะครับใช้อัปเกรดระดับรถเข็นนั่นเองนะ ก็คือว่าเมื่อผู้เล่น สะสมนะครับไอ้รถเข็นสีม่วงอันเนี้ยนะ รถเข็นสีม่วง นะครับครบ2คันนะ ก็จะสามารถแลกหรืออัปเกรดรถเข็นได้นะครับนะเป็นรถเข็นสีทองตัวนี้นะ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับจะ บวก 50% ด้วยกันนะ แล้วก็ปลดล็อกจะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพบวก8นะครับพลังโจมตีเวทมนต์บวก8นะ อันต่อมานะครับถ้าสะสม รถเข็น สีฟ้านะครบ2คันนะครับ ก็จะแลกเป็นรถเข็นสีม่วงได้นะครับตัวนี้นะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ หรืออยากอัปเกรดนะครับจากรถเข็นสีฟ้าเป็นสีทองนะก็ ต้องพยายามนะครับสะสมรถเข็นสีม่วงให้ครบ2คันด้วยนะ สำหรับที่แนะนำไปก็จะเป็น รายละเอียด ร้านค้าแล้วก็ ของรางวัลนะครับที่ผู้เล่น จะได้รับเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะ มันยังไม่หมดนะครับมันก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะนั่นก็คือว่าผู้เล่น ร่วมกิจกรรมไปเถอะนะครับร่วมกิจกรรมทำภารกิจในเกมนะ สะสม ระยะ การเดินทางหรือเปล่าเนี่ยไอเปอร์เซ็นต์ด้านล่างนะครับคือ ให้มันครบ 100% นะครับสะสมระยะการเดินทางขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้ครบ 100% นะผู้เล่นก็จะได้รับ ไอเทมหรือรางวัลพิเศษตามนี้เลยนะ และนอกจากนั้นนะครับถ้าผู้เล่นสะสมไอเทมปลาทอดเนี่ย ครบตามจำนวนที่มันกำหนดไว้นะก็จะมีโอกาสได้รับ รางวัลใน กล่อง ด้วยนะครับนะเราก็ ไปดูทีละกล่องกันเลยนะ กล่องแรกก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์นะครับ กล่องที่2ก็จะเป็นรถเข็นนะรถเข็นสีฟ้า กล่องต่อมาก็จะเป็น บัตรตีบวก12นะครับตีบวกอาวุธ กล่องต่อมาก็จะเป็นรถเข็นสีม่วงนะ กล่องสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนเฝ้ารอนะ นั่นก็คือ รูน ขอเรียกว่าไงดีล่ะ ก็เป็น golden rune นะครับเป็นรูนสีทองนะ สำหรับรูนสีทองนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือว่าเมื่อกดใช้งานนะครับใน อาชีพที่ตัวเองต้องการใช้งานรูนนะ ตัวคุณสมบัติที่ได้ออกมาของรูนนั้นนะครับก็คือจะ เป็น คุณสมบัติขั้นสูงสุดเลยนะครับก็คือแม็กเลยล่ะนะ สมมติว่ามีโอกาสสุ่มรูนนั้นถึง 50% นะครับเมื่อกด รูนทองนี้ก็จะได้รับ 50% เลยนะ อ่ะถ้าใครอยากได้ ไอตัว Golden Rune นะครับก็ ต้องสะสมปลาทอดหรือปลาตะเพียนทอดเนี่ยนะ ให้ครบ200ชิ้นนะครับ ผมก็ไปสุ่มนะครับ สุ่มอะไรดีล่ะสุ่มเล่นๆนะ ก็ลองสุ่มบัตร สุ่มกล่องนะครับ กล่องที่เป็น กล่องอาวุธนะครับมีโอกาสสุ่มได้บัตรตีบวกนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกล่องอันนี้นะครับ กล่องสุ่มบัตรตีบวกส่วนอามอนะ เราก็มาลองกันนะครับนะ เราก็มาลองกันเลยนะ กด นี่นะครับ ผมก็กดเล่นๆนะ สำหรับบัตรตีบวกนะครับที่เราได้รับมาจากกล่องสุ่มนะไม่ว่าจะเป็นบัตรตีบวก ส่วน armor นะครับหรือบัตรตีบวกส่วน weapon หรืออาวุธนะ เมื่อเรากดสุ่มออกมาแล้วนะครับเราก็มาดูรายละเอียดข้างในกันนะ เริ่มจากบัตรตีบวก8ส่วน armor ก่อนเลยนะครับ อุ๊ยมันไม่ใช่บัตรตีบวกนี่มันเป็นบัตรแลก อุปกรณ์สวมใส่ส่วน armor นะครับที่เป็น บวก8นะ เป็นบัตรแลกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ดังนั้นอย่าเข้าใจผิด ผมก็เข้าใจผิดไปแล้วเนี่ยนึกว่ามันจะเป็นบัตรตีบวกนะ อันนี้บัตรแลกอุปกรณ์สวมใส่ที่ตีบวก8นะครับ อันนี้บัตรแลกอุปกรณ์สวมใส่ส่วน armor ที่เป็นตีบวก9นะ ทีนี้มาดูบัตรอาวุธบ้างนะครับ อันนี้บัตรแลกอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นส่วน weapon หรืออาวุธนะ นี่นะครับ สำหรับอาวุธค่อนข้างจะเยอะนะที่ผู้เล่นสามารถแลกได้นะครับนะ ดังนั้นนะ ถ้าใครอยากได้นะครับก็ ไปเปิดกล่องสุ่มเอานะ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่คุ้มค่านะครับนะ ไปตีบวกเองจะ มีความสุขมากกว่ามาเปิดกล่องสุ่ม ตรงนี้อีกนะครับนะ สำหรับกิจกรรมพิเศษ ในครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกไป ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ให้ไปดูประกาศในรายละเอียดของกิจกรรมในเซิร์ฟนั้นๆด้วยนะครับเพราะผมไม่ทราบว่ามันจะมีหรือไม่นะ แต่สำหรับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็ ถ้าอยากร่วมกิจกรรมพิเศษนี้ก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ